เออ
พุ่มพวง
ผู้หาผู้หา
พุ่มพว ง พุ่มพวง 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 พุ่มพวงยอดรักโดนตี พุ่ม นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน
โอ้
ใจพุ่มพวงพุ่มพวง
เอ้ย โอ้ยบังคมมึงอะ
เจริญสุด
นี่ครับ เอาไว้บังคมมาเจ้าค่ะ
เจริญสุข จะตีสองแล้วกูยังไม่หายปวดหัวเลย ฉากสุดท้ายมึงก็ไม่เว้นที่กูไงเนี่ย พุ่มพวง
เอ้ยนั่นนี่คนบ้า
ไม่ใช่
นี่นี่คนบ้า
ไม่ได้บ้า
โอ้
ลูกไงลูกค้าไง ลูกค้าแกไงเนี่ย
เอ้า
แม่โอ้ย
ลูกโอ้โอ้โอ้ลูกหาลูกหาลูก
โอ้
ลูกหาลูก
แม่
เอาไปเงินลูกอ่ะ
ช่วยรามินด้วยสิเนี่ยรามินเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย
โอ๊ย อันนี้อันนี้เลือดเลือด
เลือดเลือดใช่เลือดเต็มเลย
เลือด
อะไรวะเนี่ย
เอา
อะไรอะไร
กูว่าแม่มึงเป็นปอบมาเริ่มดมเลือดหอมแล้ว
แม่แกไม่รู้ว่าฉันเจ็บยังไงเนี่ยฮะลุง
อันนี้พุ่มพวงลูกแกเนี่ยไปโดนเขาตีมาไม่รู้เรื่องไงมึงไม่ขอโทษทานเลยไงเนี่ย ลูก ไอ้ไอ้ไอ้
อะไรวะเนี่ย
ไอ้
เฮ้ย
สีสีไอ้สีลังกามาหากูดิ
ชื่อรามะ
หยุด
ฮะ
ว้าย
ไอ้บ้าชัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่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 
อะไร อะไร
แม่ใจเย็น
กำ ไอ้หาร
อายคา
ไอ้นี่ไอ้ตาไปหารชีวิต
ฮะ
ไปใหญ่แล้ว
โอ้
แม่ฟังก่อน
เถยเลยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ มึงตามตามน้ำไปก่อน ตามตามน้ำไปก่อนมึงอย่า
อ๋ออ๋อ
ลูกครับลูกครับลูก
ครับแม่ครับ แม่ใจเย็นๆนะ คนเนี้ยเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือ รามินเอาไว้ อ่า
อันนี้ใครเนี่ยลูก
คือว่าหนูลืมบอกไป ว่าแม่ของหนูคนเนี้ยเขาสติสตังเลอะเลือนนะอย่าถือสาเลยนะ
เอออาไม่ถือสา
เอ้ยเอ้ยรีบคุยเถอะแม่มึงหยิบเหากูแดกแล้ว
หรือว่า อา
หมดหัวเดี๋ยวหมดหัวกูนะ
อาพอจะช่วยแม่ให้มีอาการดีขึ้นบ้างได้ไหมครับ
เดี๋ยวอาดูให้นะลูกนะไม่ต้องห่วง ไหน ขอข้าดูหน้าชัดๆอีกสักทีเถิด นี่แม่พุ่มพวง
รามะจำได้ดีคือพระบิดาสุภาวดี
พระพี่นาง พระพี่นาง
เออรู้จักกันเหรอ
จำหม่อมฉันได้ไหมพระเจ้าค่ะ จำได้ไหมหม่อมฉันเสมาไง
ปวดหัวว่ะ
กินยาพาราไหมเล่า
พี่นาง
มึงอย่าทำหน้าอย่างนั้นเนี่ย
แม่
กูจะช็อกแล้วจะช็อกแล้ว
แม่เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครร้องวะ
ใครร้องเนี่ย
จะใครซะอีกแล้วก็แม่นั่นแหละ
พระพี่นาง จำหม่อมฉันได้ไหมเสมา เมื่อครั้งนั้น เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว มันเกิดเรื่องราวมากมาย ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้ หม่อมฉันจะค่อยๆเล่านะพระเจ้าค่ะ พระพี่นางมีพระสวามีให้นามว่าองค์ภูมินทร์ จำได้ไหม องค์ภูมินทร์ที่หล่อๆตาตีๆหน่อยนะจำได้ไหม ซึ่งตอนนั้น
โอ้
ภูมินน่ะ
จำได้จำได้ไหม
ตบตบ
ตบตบเออชื่อใครใครตบ
นู่นู่
ไอ้ออย
เมื่อครั้งเรื่องใบเวรเมืองหม่อมฉันได้นำความมากราบทูลต่อพระพี่นางจึงทำให้พระพี่นางนั้นไปขอความเป็นธรรมจากองค์ภูมินทร์แต่ตอนนั้นพระพี่นางถูกสังหารชีวิต แล้วซึ่งไปเจอกับไอ้ภูสมิงมันได้จับหัวพระพี่นางโขกที่พื้นพระพี่นางจำได้หรือเปล่า
หัว
หัวโขกโขกโป๊กโป๊กอะ
หัว หัว
เลือดเลือดเลือด
อ้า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 เลือด
เลือดเลือด มาแล้วเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เลือด
เลือดใคร
เลือดไหล
เลือด
เลือด
ลิง
แม่งยังไปเลือดลิงอยู่เน่ไอ้พุ่มพวง มึงจำไม่ได้เลยหรือไงเขาเล่าให้มึงฟังน่ะมึงน่ะโดนเขาทำร้ายในเมืองเอาหัวโขกอ่ะ
เออ
เนี่ยลูกมึงเนี่ยเนี่ยแล้วเนี่ยก็เป็นน้องน้องมึง
เนี่ยพาหลานเข้าสู่เมืองเพื่อจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมแต่เสด็จพี่ภูมินก็กลับทำร้ายแล้วขับออกจากพระนครมา
เออ มึงดูนี่มึงดูนี่มึงดูนี่
ดูดูเนี่ยแผลเต็มหลังเลยเนี่ย
เนี่ย หลังเนี่ยที่ลายไม่ใช่ใครเนี่ย ก็คือผัวเก่ามึงอะ
จำได้ยัง
มันทำ
เออ เอออะไอ
เออ
ไอ
นึกออกไหม
เดี๋ยวออกยัง
นึกออกไหม ใคร
อะ
แม่
เออเออ
ไอไอ ไอนุ
อ้าว
ไอนุ
ไอ้โน่
เออ
ใช่
ใช่
ไอ้โน่
ใช่
ไอ้โน่ทำจำได้แล้วจำได้แล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วไอ้ตายแน่
ไอนุ ไอนุ
ครับขอให้คำคาได้ว่า
ตายแน่
มีคนทำร้าย ย้อนกล่าวถึงแสงขแมงณแผ่นดินแสนหวีครับ
เมื่อก่อนเป็นใหญ่ เมื่อก่อนเคยเป็นเช่นราชสีห์แต่มาบัดนี้สุดอนาถชีวิตที่เหลือดังเสืออนาถ ที่เอาไว้วาดหลอกวัว ไม่เคยเป็นใหญ่เหนือชัยสุเมธ องค์พระนเรนสั่งไปทั่ว กูจะนำท้าไปจับตัว จะไปกุดหัวไอ้รามิน หลานลุงเจ้าเอ๋ย นี่หรือร้านของตา เจ้าสง่างามเหลือเกิน
มาวันนี้ท่านฟังไว้นะเพื่อแม่สุระเทพินถึงจะเดือดทั้งแผ่นดินพระชีวิน ยอมถวาย เชิญลุงไปรับรองจะครอบครองที่สิวิไล วันนี้พ่อกูถึงข่าวตายต้องวางวายองค์ภูมิ
หลานรัก แผ่นดินของเราเคยเป็นของเราแต่ถูกพ่อของเจ้าแย่งไปถ้าเจ้าอยากเป็นใหญ่ต้องฆ่าพ่อเจ้าให้ได้
บิดาข้าไม่เคยเห็นข้าอยู่ในสายพระเนตรวันนี้ข้าจึงมากราบบาทพระอัยกา เชิญเถิด วันนี้ข้าขอแผ่นดินชัยสุเมธ
งั้นเราไปผนวกกำลังกันเถอะ
ข้ารู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเด็กน้อยรามิน ไม่รู้ว่าเป็นเด็กน้อยมาจากไหนแต่ข้ายังนึกไม่ออกว่าแหวนวงนั้นข้ามาจากไหนแต่เอาเถอะ
โอ้ย
โอ้โห พี่นาง
โอ้ย พุ่มพวง มึงทำอะไรน่ะ
เฮ้ยโอ้ยตาย
เฮ้ย
ใครวะ
ไอ้วันชับ หานันทะองค์ก็ทองคำฟังจบทานขันบังเพิงไม่อนุกุชิมมิวสิกก็พริกไข่ไม่ต้องใส่พริกแรงแผ่นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่มัน
เฮ้ย
เอาหัวมันมาฟันหน้าเป็นขี้ทำมันก็ต้องเหนื่อยตู ติตีนกู
เนี่ยกูว่าน่าจะเป็นขี้แน่ๆติดตีนมันน่ะ
เฮ้ย เป็นใครวะ
มึงไปถีบเจ้าทำไมน่ะ
เฮ้ย
ถีบได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวสั่งประหารชีวิตเลย
อ๋อ ทหาร
ไอ้ยะค่ะ
อาจตาตี ไป มหาชีวิต
เฮ้ย อันนี้เป็นเจ้านี่เป็นเจ้า
นี่เจ้าดิ
นี่เจ้านี่
เฮ้ย
อันนี้เจ้าเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเว้ย
เออมึงอย่ามาเถียงกันเขาเจ้า
ฉันเนี่ยฉันเนี่ยเป็นเจ้า
มึงอะมึงอะมึงอะบ้า
อืมไอ้ไอ้ไอ้บ้า
แกแหละบ้า
เฮ้ย
คน
มึงอะมึงอะบ้าลิง
ไอ้ไอ้ลิงเอามึงด่าเจ้าไอ้ลิงเลยเหรอ
แกนั่นแหละบ้าไอ้หมา
โอ้ยด่าไอ้หมา
เฮ้ยเอ๊ะ นี่ไม่นี่นี่มามานี่มา
อะไร
ไอ้ลิง
เอาละครับแล้วตอนนี้ฉันก็ได้ดูฉาก ขับกิ้งลิงกับหมาทะเลาะกัน มึงไปตีเขาทำไมเขาเป็นเจ้าไปตีเขาได้ยังไง
นี่
อันนี้เจ้า
มานี่ ฉันเนี่ยเป็นเจ้า เจ้าบนผืนแผ่นดินเนี่ยรู้จักเปล่าที่ตัดคอได้อะ
ตัดคอ ตัดคอหมา
มึงไปตัดคอหมาไป
ตัดคอเธอนี่ไง เธอมาถีบแบบนี้มันไม่ได้
มึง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 
มึงกับใคร
มึงมึง
เออมึงกับมึงมึงกับมึงอะไหมอะ เออ
มึงกับใครเนี่ย
มึง มึงมึงกูมึงมึง
มึงกับใครเนี่ยพูดมึงกับใครเนี่ย
มึงมามึง
นี่สามมึงเลย
แล้วไป
ทำไม
คิดว่ามึงกับกู
แฮะ
ไอ้นู่น
เฮ้ยใครคือใครอ๋อจะบอกนะว่าพระองค์ท่านชื่อเล่นชื่อนุอะ
ไม่ใช่ นี่เป็นเจ้า ชื่อภูมินทร์
ผู้ผู้มิน ผู้มันผู้มินผู้หมา
เออ นี่เปลี่ยนชื่อเจ้าเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเปลี่ยนชื่อเจ้าเลยหมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นใครเนี่ยฮะมันมัน
พอหยุดหยุด
ลงมาได้ไหม
ไอ้บ้าหมาสติไม่ดี
นี่
แกนั่นแหละสติไม่ดี
โอ้
โอ้อ๋ออ๋อ
คนสติดีที่ไหนแต่งตัวแบบนี้ไม่มีหรอก ทาตาสีฟ้าสีเหลือง
สวยสวยดิ โอ้โหโมโหนะอืม อืมด้วยความโมโห อืมเขาจึงเอ่ยขึ้นมาว่า เฮ้ยโอ้ยโอ้ยกูตกใจใจหายแวบเลย โอ้ยอีพุ่มพวง เด็ดใช่
อันนี้ตี
ใช่ไหม เออ
ตีตีลูกตีลูกขาตีลูกขาตีลูกตีลูกขาตี
ใช่ตี
นี่ใคร ลูกเธอเหรอ
ลูกครับลูกครับ
ใช่ฉันเนี่ยตีลูกเธอไป
แม่ตีลูกตี
โอ๊ย
ไอ้
ไอ้ยอมแม่งตีหัวเจ้า
ตีไอ้
ไอ้พุ่มพวงมึงเก่งมาก
อยู่ยากแล้ว ตีหัวเลยเหรอ
เออ เออ
ตบหน้าเมเลยเหรอ
เออ
ตบหน้าเมเลยเหรอ
เนี่ย เนี่ย
ก็เนี่ยฉันจะตีลูกเธอไปเนี่ยลูกเธอ
ไอ้ ตีลูกครับแม่
เอา
เออ
เดี๋ยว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  เออ เออมีอะไรเปล่า คนบ้าท้าทายรู้ใจคนบ้าท้าทายอ่ะ
เธอกล้ามากเลยนะมาตบฉันเนี่ย เอา เอา
ข้าวหน่อย
ฮะ
กินข้าว กินข้าวหน่อยครับ
ตบฉันแล้วมาขอข้าวฉันกินอีกเหรอ
ก็
ไม่มีเว้ย ไม่มี
ว้าย
เราอารมณ์ยากว่ะ
ดีกัน
เอาเอาเฮ้ย
นี่นี่
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
นี่ใครวะ
ฮะ
นี่ใครวะ
ดาบอันนี้คือพระแสงพระแสง
อย่าไปจับเล่น
พระแสง
อย่าไปเล่น เดี๋ยวไปโดนคนอื่นเข้า
เอาแหวบนี่โต๊ะจะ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 
ไอ้นั่งนั่ง
นั่ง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 
ไอ้นั่ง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 
นั่ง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  นั่งตีนั่งตี จะเดะ
ต้องเชื่อคนบ้าได้ไงวะ
นี่
ฮะ
เฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย
อ้าวอ้าวโอ้ยพุ่มพวงอีเวน มึงลำทำไมตั้งนานเนี่ยเตือน แม่งลำข้าวตัวแท้พุ่มพวง ง่วงไง
ชื่อคอตัวเองได้ไง
ผิดผิดผิด
ผิดผิด
เอาข้านี่
เออ
จะมาฆ่าฉันที่เรื่องอะไร
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเป็นโขนยังไง
ไอ้ตีลูกค้ามา
ฉันนี่แหละตีลูกเธอก็ลูกเธอมันทำชั่วทำไม่ดีทำไมฉันจะตีไม่ได้
กูไม่คิด ว่าน้องนุ่นจะเล่นแบบนี้
แม่งแล้วแล้วตีสองแล้วด้วยอ่ะ
แล้วเป็นไงอ่ะ
ลืมเลยดิ
อุ้ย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 ว่า ว่าไงนะ ว่า
ทำไม
เอ๊ะตายไหม
อยากตายไหม
ไม่กลัวเหรอคนบ้าบ้า
นี่
นี่
คนบ้าบอแบบเธอเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ มีกระตาย
ฮะ
ตายไหมเนี่ย
ตายไง
แม่ตายไหม
ไม่อยากตาย
ติ้งอะไรเนี่ย
เฮ้ย อย่ามาเล่นแบบนี้
ติ้งอะไรเนี่ย
เฮ้ย มันคมเดี๋ยวมันโดนขึ้นมาตายขึ้นมาทำไงเนี่ย
เก่งนี่นะ
เออเออเฮ้ยเออโอ้ย
ตัด
ตัดตัดเลย
ตัดโต
ตัดเลยเออ
ตัดโต
เออเล่นโอสับสับสับด้วยสับด้วย
อย่าฆ่าฉันเลย ฉันตายมาแกจะอยู่กับใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาลุงเขาลุงกันนะลูกครับ
อ่ะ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 
ลูกครับลูกครับ
ฟ้องลูกแล้วฟ้อง
ลูก ลูกครับไอเดียครับตีปึ๊บ เฮ้ย เลียดเลียดเลียด
เลือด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 
เรือ
เลือดอะไรเลือด
คำไม่นี้ ดีกว่า
เฮ้ยอย่าทำ มันอันตรายอย่าเล่นแบบ
ข้ามมาเลย ข้ามมาเลย
เฮีย
ข้ามมาเลย
อย่า
นี่ได้
ข้ามมาเลย
เฮ้ย พระพี่น้องเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยตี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 ได้ได้
พี่น้อง เฮ้ย พระองค์ท่านถือแมงวันด้วย
มันบอกมันบอก
อย่าเล่นแบบนี้
เฮ้ยได้
ข้ามมาเลยมัน
ได้
มันอันตราย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยปล่อยเอาดามา โถ่ย
เป็นไงบ้าง ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ สุภาวดีพลาดพลั้ง ศีรษะกระแทกกับบัลลังก์
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่ตาย ใครอ่ะ
พุ่มพวง
เป็นยังไงบ้าง
พุ่มพวงไปเลยไหมพุ่มพวง
ใครเนี่ยสายตาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
ว่าต้องหัวเธอใหญ่เหมือน airport ที่เอา ไว้จอดเครื่องบิน
เฉลิมชัย
เฉลิมชัยเหรอ
เฉลิม มายังไงพี่หมี
พี่หมีเหรอ
มีมาเหรอเนี่ย
วันนี้เอาเองเลยเหรอ
เป๊ะมาก โอ้เป๊ะมาก
วันนี้เอาเองเลยเหรอ
โอ้โห แม่ไปแอบดูตอนไหนวะเนี่ย
ยศอาย ยศพระราพระผู้เก่งกาจ ในเชิงรัก
วันนี้เอาเองเลยเหรอ
เหมือนซะด้วย
ศัตรูมากมาย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงแห้ง
มาพบ ต้องยอมปวดตับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อน
แป๊บเดียวเฉลิมชัยกูกลัวตดแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เป็นลูกหมีได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เติ้ลเอาหัวโขกสักทีดิ
ฮะ
เติ้ลเกิดอะไรขึ้นกับแม่ฉันเนี่ย
มึงพุ่มพวงไหมเนี่ยใช่พุ่มพวงไหม
ไม่ใช่พุ่มพวง
จำตัวเองได้ไหมเป็นใคร ไอ้นี่ใครจำได้ไหม
ไม่รู้
ไอ้นู่นใครจำได้ไหม
ไม่รู้
กูจำได้ไหมสงสัยไม่กลับมาอีกทีนึง
โอ๊ย โอ๊ย
เติ้ลทำอะไรเนี่ยฮะ
สาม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 
ไม่รุนแรงจังเลยวะ
ความทรงจำจะคืนสู่ หรือไม่ติดตามชมครับ
มาแล้ว
ใครวะเนี่ย
พุ่มพวง
โอ๊ย
เฮ้ยเหมือนจะดีขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ย
สายตาแปลก
หายแล้วแน่เลย
หายแล้วหายแล้วลูกหายแล้ว
พุ่มพวง มาหายแล้วหายแล้วหายแล้ว พุ่มพวงใช่ไหม
สาวน้อยสาวใหญ่เปิดใจให้ไว้สักคน รักใครรักตนเพราะว่าไม่ทนความนี้ ปัจจุปัจจัยมีไว้ใช้ทั้งปี อย่ามัวรอรีมาลองรักพี่ สบาย
ๆเดี๋ยว นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ผวา ผวาอะไร
เธอเป็นใครเนี่ย
หืม
ใครอ่ะ
น้องนุน้องนุ
ชอบเหรอ ชอบ สาวน้อยสาวใหญ่ฝากใจเอาไว้สักคนรักใครรักทนเพราะว่าไม่จนความดี
น่ารัก แน่แน่
ปัจจุปัจจัยมีไว้ใช้ทางปี
แน่ แน่แน่
อย่ามัวรอลีมันลงรักที่สบาย อ่ะ
แน่
อ่ะ
เออเออยังน่าจะยังไม่หาย
เดี๋ยว ทำไมเล่นเหมือนแท้
อ้าว ทำไมอ่ะ
ทำไมเล่นเหมือนจัง
เหมือนสิ พูดแบบเนี้ยเห็นทุกวันเลย
ไอ้เติ้ล เอาหัวแล้วไปโขกสิ
อ้าว
คง
หายยังเนี่ยหายยังเนี่ย
หายดิ
หายยัง
ยัง
มาอีกทีนึง
โอ้โห
เริ่มร้องโอ้โหแล้ว
เฮ้ยใช่เลย
โอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้กันนะ
ฉันเจอดำดงอยู่ดังพงไฟไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีไฟไม่มีเลยไม่มีน้ำไม่มีไฟดูโสดโดดเดียวมันก็เส้นเดียวเดียว อยากจะมีแฟนเกี่ยวแค่ข้างกายอยู่คู่กับเยอะตาคู่กับเยอะไม่สวยไม่ใช่คุณแยกจะตายถ้ารักกันแล้วก็ไม่เคยไม่สเมธีเด็ดหรือเจ็ดโมง
นี่ นี่ใครเนี่ย
มึงทำอะไรกับกูก็ทำเลยใช่ไหม
นี่ใครเนี่ยดำดงเหรอ
ใช่
งั้นเป็นดำดงไปตลอดเลย
โอ้ย จับหัวตัวเองโขก
ทำไมอ่ะ
จำได้แล้ว
ทำไมไม่เป็นดำดงแล้วล่ะ
กูเป็นมาเป็นเดือนแล้วให้กูเป็นคนอื่นมั้งเถอะ เสมาน้องพี่
เอาจำได้แล้วเหรอ
จำได้เลยอ่ะ
จำได้เลย
อืม
โอ้
โอ้ยจำ
มึงก็ไม่ยอมมาหัวกูโขกเกินนั่นแหละ
ไม่ใช่แล้วเป็นบ้ามากี่ปีเนี่ยยี่สิบปี
อืม
แล้วทำไมไม่เอาหัวตัวเองโขกไปบ้าง มันจะได้หายเร็วๆไง
เป็นบามันก็นานๆทีจะเป็นไง
เออ
แล้วถ้าเกิดเป็นดำดงอะ
เป็นเดือนแล้วเนี่ย
เป็นเดือนที่หายเหรอ
เป็นเดือนที่เป็นเนี่ย
เจ้าเป็นใครเนี่ย
ลูกกูชื่ออะไรนะ
ลามี
ไอ้นี่
ลาบี
เล่นบ่อยๆจะได้ทำได้
นั่นไง
เดี๋ยวก่อน ฮะ
ไม่ต้องหาแห้งเลยนะ
รู้ รู้ไหมเต้นไม่เต้นกรูหน่อยเหรอ
ฮะ สุภาวดี
ไอ้ฝันไอ้ฝัน เอ้า
โอ้โห ท่าเดียวกันเลย โอ้โหขวัญใจก็มา
เฮ้ยเฮ้ย
มาด้วยเหรอเนี่ย
ขวัญใจมาแล้วแม่จ๋า วันทาละธนาเทเทให้ยกยาอยู่ยาวอยู่เยชื่อเสียงพ่อเมนางกงราชสีมา อาตอนนี้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ร้องต่อ
ตกใจเลย
ชีวิตนะคะกูทำอะไรกูต้องทำอ่ะ มันอะไรนั่นอ่ะ
เป็นอะไร
สนุกสนานกันนะใหญ่เลยนะนะ
มันก็คืมดีไงขวัญใจมันก็ต้องเร็วๆสนุกสนาน
อืมเดี๋ยวให้มันมาร้องให้ฟังกันนะ
อืม
สุภาวดี
ไม่ผิวแล้วอีบานนั่นน่ะ
ไม่พิ้วไม่ไหวแล้ว
มันผิวผิวอะไรล่ะจริงก็อึ่งไข่ตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ มึงก็ฉันสรรหาเปรียบเทียบนะ
ทุกคน
สุภาวดี เจ้าจริงๆด้วย
จริงเธอเชื่อสักทีหนึ่งนะนะ จะให้เป็นใครอีกล่ะ
แต่เราไม่เชื่อ
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าไปไหนมาเจ้ายังมีชีวิตอยู่เหรอ
อยู่
แล้วเจ้ามากับใครเนี่ย
นี่ไอ้เหยิงเนี่ย
โอ้อุตส่าห์ช่วยไว้แท้ๆ
แล้วสองคนนั้นเป็นใคร
อันนี้ลูก อันนู้นน่ะ
พง
ใครวะไม่รู้
ใครเนี่ย
อ้าว จำหม่อมฉันได้ไหมพระเจ้าค่ะ
จำไม่ได้
ความจริงแล้วหม่อมฉันไม่ใช่ลามะแต่หม่อมฉันคือเสมาน้องของเสด็จพี่ไงพระเจ้าค่ะ
ไม่จริงเสมาไม่ได้หน้าตาแบบนี้
หน้าตาแบบนี้แหละพระองค์ท่าน
ข้าไม่เชื่อ
หม่อมฉันปลอมตัวมา
ปลอมแบบไหน
นี่ พระองค์ท่านเคยดูนะ
เสมา
เสด็จพี่
เสมาน้องพี่
โถไอ้
หม่อมฉันเอง
ไอ้ควาย
อะไร
หายลิเกมึงก็ได้ง่ายๆเนาะ
เอาทำไมอ่ะ
ไหนมึงลองเป็นไอ้ไอ้ไอ้นั่นดิไอ้ไอ้ไอ้ลามะดิ
ถ้าเป็นลามะ
ลามะ
ต้องติดนี้
อ่ะพอเป็นลามะปั๊บนี่ใครอ่ะ
ปึ๊บ
ลามะ
เป็นเสมาดิ
เฮ้ยชิบ
เสมา
เสด็จพี่
น้องพี่
พระเจ้าค่ะ
เจ้ายังสบายดีอยู่ไหม เจ้าไปไหนมาเนี่ยยี่สิบกว่าปี
หม่อมฉันหนี หม่อมฉันหนีอะไรอ่ะ
แค่อันอันเนี้ยอันเดียว
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
จะแสดงให้สุดฝีมือ แค่อันนี้อันเดียว
อันนี้มันจะปลอมตัวเป็นคนอื่นเลย
จริงเหรอ
จริงสิวะ
ใช่
ลิเกมามึงใส่อันนี้
แค่นี้เลย
อืมอ่ะอ่ะเดี๋ยวกูมาก็ได้อ่ะเดี๋ยวสมมุติว่า ท่านจำได้ไหมว่าเราคือใคร
ไอ้เติ้ลไง
เออ
แสดงว่าท่าน จำเราผิดแล้ว
ทำไม
อ๋อลิเกใช้อะไรก็ได้เหรอ
ใช่
มึงมีดาวอันหนึ่งใช่ไหมอ่ะถือไว้
ใช่ อ่ะ
จริงๆแล้ว
เฮ้ย
เราไม่ใช่ไอ้เติ้ล
เฮ้ย
จริงๆแล้ว
เฮ้ย
เราคือองค์ราชบุตรมัสวิน เราคือใคร ตอนนี้เราคือใคร
มัสวิน
มัสวิน ผิดแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราคือไอ้เติ้ล
เฮ้ย
ไอ้จังไรเอ้ย
เรื่องอ่ะ
เงินทะลึ่งทะลึ่งเลย
ก็ทีมึงยังมีดาวเนี่ยมึงยังได้เลย
อันนั้นน่ะมันเป็นเครื่องแบบลิเกมันได้
นี่คือแบบลิเก
มึงลองมาติดสิกูจำมึงไม่ได้เลย
เออ เอออ่ะลองดู
ใครอ่ะ ไอ้เติ้ล ใครอ่ะ ไอ้เติ้ล ใครอ่ะ
ยังยังไม่ติดเลย
อ๋อ
ทันใดนั้นเองสุภาวดีจึงอยากลองด้วย
นี่ใครเนี่ย
หึ
สุภาวดีเหรอ
สุภาวดี เดี๋ยว มึงมึงให้กูเป็นใคร
ใครกันแล้วแต่มันเป็นใครก็เป็นไปเถอะอยากเป็นใครอ่ะเป็นไปเถอะเพราะทุกวันนี้แกก็ไม่เป็นตัวแกเองอยู่แล้ว มา อ่ะเอาเอานั่งดีๆเอาฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่ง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 นี้ง่ายกว่า
แหมโง่ กูรู้เลยเนี่ยนั่นไง มึงคิดว่าโง่มากอ่ะ นี่ใครเนี่ย
ฮะ ใครอ่ะ ใครวะ นี่ใครเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณ กาลุน ลูกนี้
เอาแล้วพี่กูเชิดชัยเชิดชัย
กล้าเป็นแฟนที่เขาลบ ได้มาพบ ปบมือที โอ้ยเอาหอยกูเลย จะบ้าไงเนี่ย
ลิเกเรามีใครเป็นตัวของตัวเองมั้ง
มีใครวะ
ใครฮะ
เฮ้ย มึงลองใหม่ๆบ้างดิ
เออแบบลองวะ
เอาติดเองเลยเว้ยเอาแล้วดิ
ว่าต้องมีอะไรถ้าเกิดติดเองก็ต้องมีอะไร
เอาไปเลย
ต้องมีอะไร
ใครอ่ะ
กูนี่ไง
อ้าว เป็นคนอื่นเหรอ
เดี๋ยวมึงนุ่นเล่นแบบเนี้ย
อืม
พวกกูดูปัญญาอ่อนไปเลยนะเนี่ย
พอถอดออกปุ๊บ
ฮะสุภาวดี
ใส่ปุ๊บ
ใครอ่ะ
ก็สุภาวดี มึงเป็นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเอาอันเดียวเนี่ย
ใช่แค่ดาวเดียวก็ไม่น่า
อืมเป็นเป็นเจ้าแล้วเนี่ยมึง
อ้าว
เติ้ล
ใครเนี่ย
ฮะไอ้ไข่วัดเจดีย์
ไม่ใช่กุมาร
โอ้ยแล้วเท้าเอวด้วยใช่เลย ยิงเท้าเอวยิ่งใช่
ไม่ใช่โมโหอยู่
ลูกนี้ลูกลูกลูกขอสามตัวสามตัวตรงนะไอ้ไข่ แล้วลูกสัญญาเลยลูกจะลงล่องใต้ไปถวายประทัดพันนัด โอ้โหไม่น่าเชื่อ หลานลุง มึงหลานกูเนี่ย
เอาแหละแต่ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยแล้วเด็กพวกนี้เป็นใคร นี่
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
เสมา
พระเจ้าค่ะ ความจริงแล้วเสด็จพี่เข้าใจผิดต่อตัวเสด็จพี่สุภาวดีเสด็จพี่กับเก้าหม่อมฉันไม่มีอะไรเกินเลยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแผนการของชาวแสนบีคือไอ้ภูสมิงพระเจ้าค่ะ
ไอ้ภูสมิง
พระเจ้าค่ะ
แล้วทำไม พ่อถึงจำหนูไม่ได้ล่ะทำไมถึงจำแม่ไม่ได้
เออ พ่อก็ไม่รู้ว่า
จำแหวนวงนี้ก็ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
พ่อไม่รู้จริงๆตอนนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่ว่าได้แต่คุ้นหน้าคุ้นตาพวกเจ้าแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก
เกิดอะไรขึ้น หม่อมฉันนึกออกแล้วพวกชาวแสนหวีนั้นเก่งเรื่องไสยเวทคงจะเล่นของใส่พระองค์ท่านแน่นอนพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเลย
เป็นความจริง
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ไอ้ภูสมิง มันอยู่ที่ใดวะ
กูอยู่นี่
ฮะ
ระวังตัวด้วยพระองค์ท่าน ไอ้หนูระวังนะลูกนะ
เสียดายนะ
พบกับพระเอกสอน